สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่มีหมอเด็กค่ะ วันนี้หมอเด็กสัญจร special ค่ะ ไปอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินีกรมการแพทย์ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ถ้าเราลองหยิบโทรศัพท์เปิดแอปพลิเคชันเช็คค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ จะสังเกตได้ว่าวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ของเราเนี่ยเกินมาตรฐานนะคะ ซึ่งดูจากสภาพอากาศแล้วนะคะ วันนี้ดูเหมือนฝนจะตกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นค่าฝุ่น PM 2.5 ที่มันปกคลุมอยู่ตามสภาพอากาศนะคะ ซึ่งขนาดฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันว่ามันมีอนุภาพขนาดเล็กเนาะที่สำคัญเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพของเด็กอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีของเรานะคะ มีแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านระบบทางเดินหายใจนะคะ ที่คอยดูแลเด็กป่วย และก็เด็กที่มาใช้บริการที่สถาบันสุขภาพเด็ก แต่ลักษณะอาการของที่ได้รับผลกระทบของ PM 2.5 นั้นจะเป็นอย่างไร คุณหมอจะมีวิธีการแนะนำอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปพบกับนายแพทย์ประวิทย์เจตนชัย แพทย์เชี่ยวชาญระบบทางเดินหายใจสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกันค่ะ
สำหรับฝุ่นละออง PM 2.5 ก็คือฝุ่นขนาดเล็กนะครับที่มีขนาดน้อยกว่า 2.5 ไมครอนซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับเส้นผมเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า 1 ใน 25 ของเส้นผมนะครับแล้วก็ตาเปล่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ยกเว้นในวันที่มี PM 2.5 ที่เป็นปริมาณสูงมากเนี่ยอาจจะมองเห็นลักษณะเป็นหมอกและควันได้นะครับPM 2.5 เนี่ยเป็นฝุ่นขนาดเล็กใช่ไหมครับ นอกจากนี้ยังมีสารพิษเกาะติดกับเขามาด้วยนะครับซึ่งมาเข้าสู่ร่างกายได้ทางระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากมันมีขนาดเล็กมากเนี่ยสามารถลงไปถึงหลอดลมได้นะครับ แล้วก็ลงไปถึงถุงลมได้นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถถูกดูดซึมผ่านกระแสเลือดได้นะครับ แล้วก็สามารถไปยังอวัยวะต่างๆทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ อย่างแรกคือการสัมผัสระยะเฉียบพลันเนี่ยอาจจะทำให้มีการคันตาเคืองตา มีการระคายเคืองหรือตาแดงได้นะครับ หรืออาจจะมีการไอมีจามนะครับ แล้วก็อาจจะมีผื่นผิวหนังได้ ในเด็กที่เป็นหอบหืดภูมิแพ้จะมีการหอบหืดกำเริบได้นะครับที่สำคัญถ้ามีการสัมผัสไประยะเวลานานๆเนี่ยก็มีรายงานว่าทำให้เกิดมะเร็งปอดได้มีปัญหาต่อหัวใจนะครับอาจเป็นเรื่องหัวใจวายมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจรวมทั้งมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบได้นะครับ สำหรับการผลกระทบต่อสุขภาพจาก PM 2.5 เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับสัมผัสเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า อย่างเด็กเล็กเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่รับ PM 2.5 ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยชอบเล่นในที่กลางแจ้งมีอัตราการหายใจเร็ว ก็ทำให้มีโอกาสที่รับ PM 2.5 ได้มากกว่าในผู้ใหญ่สำคัญการที่จะใช้เครื่องป้องกันในเด็กเล็กเนี่ยก็อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าในผู้ใหญ่นะครับตอนนี้ในเด็กที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจโรคปอดเรื้อรังเช่นหอบหืดก็มีผลต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันที่สำคัญก็คือการที่ไปสู่อยู่ที่มี PM 2.5 ในปริมาณที่สูงมากๆอยู่เป็นระยะเวลานานๆก็ยิ่งมีผลต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ สำหรับผลกระทบต่อ PM 2.5 กลุ่มเสี่ยงสำหรับในเด็กก็ได้แก่พวกเด็กเล็กนะครับที่ว่าอย่างยิ่งเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปีนะครับซึ่งเรายังไม่ได้แนะนำให้มีการใช้หน้ากากในการป้องกันในเด็กเล็กต่ำกว่า 2 ปีสำคัญเด็กเล็กเนี่ยเขาจะชอบเล่นในที่กลางแจ้งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้รับPM 2.5 ในปริมาณมากฉะนั้นคือเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ดีเท่ากับในผู้ใหญ่นะครับตอนนี้ในเด็กที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจหรือโรคปอดเรื้อรังเช่นโรคหอบหืดก็มีผลกระทบได้ในผู้ใหญ่ก็จะมีเรื่องของผู้สูงอายุและก็คนตั้งครรภ์นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องมีการให้ความรู้เกี่ยวกับ PM 2.5 ในผู้ปกครองและก็เด็กด้วยนะครับถึงการป้องกันตัวเองในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพจาก PM 2.5 ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือผู้ปกครองเนี่ยมีการเฝ้าระวังระดับ PM 2.5 นี่ 24 ชั่วโมงนะครับในแต่ละวันว่ามีค่าสูงมากน้อยแค่ไหนสำหรับในเด็กปกตินะครับระดับคุณภาพอากาศที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพและกิจกรรมในชีวิตประจำวันระดับค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของ PM 2.5 ที่มากกว่า 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ว่าในเด็กที่มีปัญหาระบบ